วันนี้พามาดูสีล้ออีกหนึ่งเคสนะคะ เป็นสีทองโครมนะคะ อย่างที่เคยบอกกันอยู่แล้วว่าการทำสีล้อก็อยู่ประมาณ 2-3 วันโดยรวมนะคะ ก็จะมีการยิงทรายนะคะ อบไล่ความชื้นก่อนที่จะพ่นสีนะคะ ก็จะมีการลงสีเคลือบแลกเกอร์นะคะ เคลือบเงาเคลือบด้านก็แล้วแต่สีรถว่าลูกค้าสั่งมาแบบไหน อยากได้แบบไหนก็แจ้งแอดมินในเพจได้เลยนะคะ ถ้าเสร็จก่อนเราโทรแจ้งลูกค้าก่อนเข้ามารับได้เลยนะคะ มีทั้งแบบซื้อขาดนะคะ หรือว่าจะสับเดิมแจ้งรายละเอียดกับทางแอดมินในเพจได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีทองโครมนะคะ มันจะคล้ายๆสีทองศูนย์แต่ว่าจะไม่ออกเป็นเหลืองสักขนาดนั้น พอใส่กับรถไปแล้วก็ทำให้แบบว่าสีตัดกันเลยนะคะ ก็ทำให้โดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ร้านเรานะคะอยู่โซนบางปูสมุทรปราการนะคะ ติดกับ BTS สายลวดนะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลย อยู่ใกล้กับโรบินสันสมุทรปราการนะคะ ใครสนใจทำสีล้ออย่าลืมทักเพจมานะคะ